พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอเชิญร่วมแสดงความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกันเดินไว้อาลัยสู่สนามหลวง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ มาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์แห่งความภักดี ก้าวเดินด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักและศรัทธา แต่งกายด้วยชุดดำ หรือขาวพร้อมใจเดินด้วยความสงบสำรวมและงดงาม หนึ่งก้าวของท่านคือหนึ่งความภักดีที่ไม่สิ้นสุด ร่วมกันเดินเพื่อถวายอาลัยแด่พระแม่ของแผ่นดิน ณ เส้นทางสู่สนามหลวง กรุงเทพ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเดินด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดี เพื่อน้อมส่งเสด็จพระองค์สู่สวรรคาลัยอย่างสมพระเกียรติ
เดินเดินเดินด้วยใจไทยทั้งแผ่นดิน เดินเพื่อแม่หลวงของเราผู้ทรงพระเมตตาเสียงกลองดังกองใจทั่วภารารักพระพันปีหลวงพระมหากรุณาไม่สิ้น เดินเพื่อแม่ลูกไทยไม่ถอย เดินด้วยศรัทธาปลุกใจให้ลุกลอย เดินเพื่อแม่ดังแสงทองส่องทั่วดอยรวมพลังไทยทั้งชาติด้วยรักและภักดี มือถือธงไตรรงค์โบกสะบัดกลางใจ ก้าวทุกอย่างด้วยหัวใจถวายพระคุณ เสียงคนไทยรวมดังก้องทั่วนภาเดินเพื่อแม่ของแผ่นดินตราบสิ้นดินฟ้าสีทอง เดินเพื่อแม่ลูกไทยไม่ถอย เดินด้วยศรัทธาปลุกใจให้ลุกลอย เดินเพื่อแม่ดังแสงทองส่องทั่วดอยรวมพลังไทยทั้งชาติด้วยรักและภักดี เมื่อถือธงไตรรงค์โบกสะบัดกลางใจ ก้าวทุกอย่างด้วยหัวใจถวายพระคุณ เสียงคนไทยรวมดังก้องทั่วนภาเดินเพื่อแม่ของแผ่นดินตราบสิ้นดินฟ้าสีทอง